สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ฟุตบอลอาเซียน และฟุตบอลเจลีกนะครับ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีรชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้นะฮะก็ไปเกาะติดนะครับความเคลื่อนไหวหลังเกมนะครับทีมชาติอินโดนีเซียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะฮะเอาชนะชาติยักษ์ใหญ่เอเชียเกาหลีใต้รุ่น U สิบเจ็ด ปีได้นะครับนัดเปิดสนามศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียหรือรายการ AFC U สิบเจ็ด สองพันยี่สิบห้า นะครับโดยก่อนเกมนะครับเว็บไซต์ เอ เอฟ ซี ก็ได้ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยก็มีดีกรีแชมป์นะครับมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และ สองพันสอง โดยผลงานล่าสุดนะครับของเกาหลีใต้ก็เป็นรองแชมป์นะครับในศึกฟุตบอล U สิบเจ็ด เอ เอฟ ซี นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม โดยในปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นญี่ปุ่นนะครับที่คว้าแชมป์ไปครองที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะฮะซึ่งก็ผลงานก่อนหน้านี้นะครับในรอบคัดเลือกของเกาหลีใต้นะฮะก็เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับโดยไม่แพ้ใครเลยขณะที่อินโดนีเซียนะครับก็มีผลงานยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับในการเล่นรอบคัดเลือกนะฮะก็ไม่แพ้ใครและไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวนะครับส่วนผลงานในรายการนี้นะครับของอินโดนีเซียที่ดีที่สุดก็คืออันดับที่สี่นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะฮะโดยผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้เพียงสองครั้งเท่านั้นนะครับขณะที่ผลงานช่วงเก็บตัวนะครับของทัพการูด้าจูเนียร์นะฮะที่ได้มีการเก็บตัวที่เมืองดูไบนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี นะครับก็เก็บตัวมานะครับตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมและลงอุ่นเครื่องสองนัดด้วยกันนะครับโดยก็เอาชนะจีน หนึ่งศูนย์ และเสมอกับ ยู เอ อี นะครับไปสองประตูต่อสองนะฮะกลับมาที่ผลการแข่งขันนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับอินโดนีเซียก็เอาชนะเกาหลีใต้ หนึ่งศูนย์ นะครับโดยได้ประตูชัยจากเอวันดาฟอรัสตานะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง หลังเกมการแข่งขันนะครับเอเล็กโทเฮียประธานสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับหรือ PSSI นะครับก็ได้ออกมาชื่นชมความพยายามของนักเตะนะครับในรุ่นนี้นะครับตามรายงานจากเว็บไซต์ โบล่า ดอท คอม นะครับก็ได้เผยสัมภาษณ์นะครับของทางเอลิกโทเฮียนะครับก็บอกว่าชัยชนะครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญนะครับในการพยายามบรรลุเป้าหมายนะครับในการผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลก U สิบเจ็ด ปีให้ได้ นี่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับถึงการทำงานหนักของทั้งทีมไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งรวมถึงการฝึกสอนผู้เล่นรุ่นเยาวชนนะครับที่ก็ได้มีการดำเนินการโดยสโมสรในลีกหนึ่งนะครับซึ่งก็มีการติดตามนะครับการพัฒนาโดยสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียผ่านการแข่งขันในศึกฟุตบอล อี พี เอ หรือ Elite Pro Academy นะครับรวมถึงโซลาทินคัพและในระดับดิวิชั่นลีกสามและลีกสี่พร้อมกันนี้นะครับทางเอลิกโทเฮียนะฮะยังได้บอกอีกว่านะครับอินโดนีเซีย U สิบเจ็ด ชุดนี้นะครับได้รับการฝึกสอนโดยโค้ชโนวาอาเรนโตนะครับซึ่งก็เป็นโค้ชรุ่นใหม่นะครับที่ได้รับการฝึกอบรมจากสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียผ่านการเตรียมความพร้อมนะครับในการฝึกฝนทีมชาติเยาวชนให้เข้มข้นมากขึ้นและ PSSI นะครับยังคงมุ่งมั่นที่จะรักษาโปรแกรมทีมชาติตั้งแต่รุ่นเยาวชนไปจนถึงรุ่นซีเนียร์เลยนะครับรวมไปถึงทีมชาติหญิงด้วยนะฮะนี่ก็เป็น สัมภาษณ์ของทางเอเล็กโทเฮียนะครับก็ชื่นชมนะครับผลงานของทีม U สิบเจ็ด ชุดนี้ที่เอาชนะเกาหลีใต้ได้พร้อมบอกว่า สาม แต้มในนัดเปิดสนามถือเป็นเรื่องน่าชื่นชมเพราะเป็นผลจากการทำงานอย่างหนักของทีมก็รู้สึกชื่นชมจริงๆนะครับและหวังว่าพวกเขาจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้นในนัดต่อไปสำหรับแนวทางจากการแข่งขันลีกเยาวชน อี พี เอ หรือ E-Life Pro Academy นะครับของทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียนั้นฟุตบอลไทยสายยอดี้ก็ได้มีการสืบค้นหาข้อมูลมานะครับก็กลุ่มอายุนี้เป็นระดับแรกนะครับที่ทางอินโดนีเซียเนี่ยได้มีการเปิดตัวแข่งขันขึ้นมานะครับในปี สองพันสิบแปด ซึ่งลีกนี้ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนในการคัดเลือกหาทีมชนะนะครับ สอง รอบแบ่งกลุ่มและรอบน็อกเอาท์สำหรับรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกนะครับก็จะแบ่งเป็น สอง รอบแบ่งกลุ่มและรอบน็อกเอาท์นะครับสำหรับรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกก็จะมี สิบแปด ทีมนะครับแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มกลุ่มละ หก ทีมแต่ละกลุ่มจะเล่นแมตช์แบบพบกันหมดนะครับสองเกมในบ้านระบบเหย้าเยือนทั้งในบ้านและนอกบ้านนะฮะโดยผู้ชนะและรองชนะเลิศจากแต่ละกลุ่มพร้อมกับทีมอันดับสามที่ดีที่สุดสองทีมจะผ่านเข้าสู่รอบที่สองนะครับต่อด้วยในรอบที่สองนะครับจะมีแปดทีมถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสี่ทีมเพื่อเล่นแมตช์แบบพบกันหมดในบ้านและนอกบ้านเช่นเดียวกันโดยผู้ชนะและรองชนะเลิศจากแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนที่น่าสนใจนะครับของทางลีกอินโดนีเซียและทีมชาติอินโดนีเซียในรุ่นเยาวชนเพื่อต่อยอดไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลไทยสายยอดี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ